มีไฟก็จะอ่อนกดลงไม่มีไฟก็ไม่ได้ครับผมครับช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับผมไปซื้อเบรกเกอร์มาสองชนิดนะครับติดเครื่องทำน้ำอุ่นให้เขาแล้วก็ฝากซื้อนะครับเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับวิธีการทำงานมันว่ามันทำงานยังไงนะครับการดูดอย่างไรการช็อตเป็นยังไงนะครับเนี่ยช่างหนูได้ต่อเลยครับจากกระแสตรงในบ้านนะครับนอกนอกคันเอาเลยนะครับถ้าถ้าเราต่อไว้ในบ้านนี้ถ้าต่อใช้ในบ้านเสียบนี่เดี๋ยวไฟในบ้านจะดับทางบ้านนะครับไปดูตรงนี้ครับนี่ครับไฟมามานี่นะครับที่หนูต่อจากคันเอาที่ให้ดูเมื่อสักครู่นะครับไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์มับเห็นไหมครับสองร้อยยี่สิบมานี่นะครับเบรกเกอร์นี้อันนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูดมันจะมีตุ่มตัวนี้ตุ่ม test บางอันก็นี่นี่อันนะครับเห็นไหมครับมันจะสีไม่เหมือนกันมันก็แล้วแต่คนละยี่ห้อคนละบริษัทเขาผลิตออกมานะครับถ้ามีอย่างนี้แสดงว่าเป็นเบรกเกอร์กันดูดนะครับนี่ครับเขาจะบอกด้านบนนี้เขาจะเขียนว่าไม่มีลาย neutral เขามีเฉพาะลายนะครับเห็นไหมครับอ่ามันจะเขียนว่าลายนะครับแต่บางรุ่นอาจจะมีก็ได้ครับผมนี่ตัวนี้ไม่มี ถ้าเป็นเบรกเกอร์ไอการช็อตมันจะมีบอกว่าเห็นไหมครับมันจะบอกว่า line neutral อันนี้อันนี้เป็นเบรกเกอร์กันช็อตนะครับ มันก็แตกต่างกันนะครับถ้าเป็นถ้ามีตุ่มกดตรงนี้เขาเรียกว่าเบรกเกอร์กันดูดนะครับอ่าเดี๋ยวสนุกจะต่อให้ดูนะครับว่ามันทำงานแตกต่างกันยังไงนะครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวสนุกเอาไขควงวัดไฟก่อนนะครับใช้ปลั๊กนี้เสียบเข้านี่นะครับสับเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ หมับเข้าไปนะครับแล้วทีนี้เรามาเช็คไฟดูครับลายเส้นไหนนะครับ ไม่ใช่อันนี้เป็น neutral อันนี้เป็น อ่าเห็นไหมครับไฟแดง แต่ก็ผิดขั้วนะครับถอดมาก่อนนะครับจริงๆแล้วต้องต่อให้ตรงนะครับกล้องจะ ภาพช่างภาพจะเห็นไหมเอ่ยนะครับลาย neutral นะครับเดี๋ยวช่างหนูจะเสียบอะไรไว้ให้ตรงลายนะครับ หมับเข้าไปนะครับ อ่าครับ ไฟแดงถูกต้องครับลายนะครับ เดี๋ยวจะรู้ช่างหนูจะสาธิตให้ดูนะครับว่าการทำงานของ ไอเบรกเกอร์นี้การดูดกันช็อตเนี่ยเป็นทำงานแบบไหนนะครับสับเบรกเกอร์นะครับเราจะเอากันดูดตัวนี้ก่อนมันจะเขียนว่าลายนะครับมันไม่มี แอล เอ็น นะครับมันเป็นสลับขั้วได้หรือยังไงเดี๋ยวสนุกจะทำให้ดูนะครับว่ามันทำ จะกลับดูแล้วมันจะตัดไหมนะครับก็มีหลากหลายยี่ห้อครับเดี๋ยวจะมาต่อให้ดูว่าการทำงานของมันนั้นเป็นยังไงนะครับเบรกเกอร์กันดูดเดี๋ยวสมมติเขาจะต่อยิบย่อยไปตามหน้างานของแต่ละจุดนะครับแต่เขาจะไม่คุมไฟในแบบเบรกเกอร์ใหญ่ในบ้านนะครับเบรกเกอร์ใหญ่ในบ้านมันจะมีเบรกเกอร์ใหญ่ที่ตัดการช็อตได้ตัวมีนะครับนั่นอันนั้นช็อตก็ตัดเหมือนกันอันนี้เขาใช้คุมยิบย่อยนะครับผมนี่นะครับโอเคนะครับหนูต่อแล้วนะครับคือตุ่มเนี้ยถ้ามันมีไฟหนูไม่ยกไฟตรงนี้นะครับ แล้วจิ้มกดอย่างนี้ test ยังไง มันก็ไม่ตัดนะครับเดี๋ยวหนูจะยกเบรกเกอร์ตัวนี้ใส่จ่ายไฟสองร้อยเข้ามานะครับ หมับนะครับโอเคนะครับดูง่ายๆเดี๋ยวจะให้ดูครับไฟสองร้อยมาอย่าง หมับอ่าเห็นไหมครับอ่าไฟมาแล้วครับสองร้อยยี่สิบโวลต์มานะครับ อ่าสมมติเรามีไฟมาแล้วเนี่ยถ้าเรากดตรงนี้นะครับนี่ครับ หมับอ่ะเลขตัดนะครับอีกครั้งนะครับ กดปั๊บ หมับอ่าตัดนะครับแต่ถ้ามีไฟอย่างนี้แล้ว ถ้ากดตุ่มนี้แล้วไม่ตัดต้องเปลี่ยนทันทีนะครับเบรกเกอร์ตัวนี้เสียนะครับคือพูดง่ายว่าถ้าเราติดเบรกเกอร์ตัวนี้ต้องใช้ระบบการ test เดือนสองเดือน test ทีนะครับมันทำงานยังไงมันจะกันดูดยังไงดูดมันจะตัดไหมนะครับผมเดี๋ยวทางหนูจะต่ออย่างนี้อ่าต่อแถบลายนะครับแถบไฟนี่ครับ อ่าล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นสมมติว่าต้นกล้วยเนี้ยเป็นคนนะครับเดี๋ยวทางหนูทางหนูจะวางวางในที่มีฉนวนนำไฟที่ดูดลงพื้นดินนะครับเพราะว่าเบรกเกอร์กันดูดนี้ มันจะทำงานเมื่อกระแสไฟรั่วไหลลงดินนะครับผมมันถึงจะทำงานนะครับอ่าหนูจะวางไว้ในในแผ่นของรางนี้นะครับแล้วก็ยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ระวังนะครับเรื่องฟืนไฟแบบอ่าโอเคครับตอนนี้ไฟมาเลยนะครับ เห็นไหมครับเห็นไฟไหมครับ นี่ครับ แดง นะครับผมสมมุติว่าเราไปจับโดนเผลอพลั้งพลาดไปโดนนะครับว่ามันจะทำงานไหมดูครับดูทางเบรกเกอร์นะครับทางหนูจะจี้ไปที่ต้นกล้วยเลยครับสมมติว่าต้นกล้วยก็นำกระแสอย่างดีนะครับเหยียบบนพื้นเหล็กนี่นะครับคือดินนี่แหละครับผมดูนะครับ น่ะเห็นไหมครับดูอีกครั้งนะครับ สมมติว่ากระแสรั่วไหลนะครับลงตัวเรานะครับผมแล้วจับเผลอไปจับนะครับ แมปตัดนะครับผมแต่ตอนนี้ถ้าเกิดมันลงเหล็กยังไงมันก็ตัดนะครับแต่กระแสมันจะแรงหน่อยนะครับมันมันเยอะมากนะครับผมมันตัดแต่กระแสจะแลบแรงนะครับอ่าดูนะครับมันจะตัดหรือเปล่านะครับ อ่า เห็นไหมครับแต่ถ้าเป็นช็อตคนมันก็จะไม่แรงขนาดนี้ครับมันก็จะตัดเหมือนกันนะครับผมแต่นี่มันอยู่ลงกาวเต็มๆนะครับ ในพื้นดินอย่างนี้ นะครับเอาง่ายๆแต่ถ้าสมมุติว่าไปอยู่ตรงนี้ว่ามันจะตัดหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูครับ อ่าเห็นไหมครับไม่ตัดนะครับ พื้นปูนอย่างนี้มันน้ำหนักมันไม่ได้นะครับผมมันลงไม่ได้แต่ถ้ามาลงอย่างนี้ นะครับเขาคนยังไงก็ตัดอยู่แล้วครับ มาอ่าครับตัดครับง่ายๆนะครับหลักการของมันครับก็เดี๋ยวช่างหนูจะลองตรงนี้อีกอย่างนะครับช่างหนูจะลองกลับสายไฟสายไฟสายกาวนะครับช่างหนูจะถอดปลั๊กตรงนี้ง่ายๆเลยครับดูที่มันจะตัดหรือเปล่าครับกลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหมับนะครับเดี๋ยวยกเบรกเกอร์นี่ขึ้นครับ หมับนะครับ ตัวนี้ลายจะอยู่เส้นนี้นะครับเห็นไหมครับ ลายอยู่เส้นนี้นะครับ เนี่ยครับลายอยู่เส้นนี้นะครับ สับเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับก็ต้องระวังนะครับคือก็ต้องมีความรู้พอสมควรนะครับไม่ได้นำให้ทำตามหรือเลียนแบบนะครับผม ย้ายอยู่แถบนี้นะครับจะใช้เส้นนี้เป็นลายนะครับดูสิครับมันจะตัดหรือเปล่าครับมันจะบอกเฉพาะด้านบนว่าลายเฉยๆ มับอ่าวัดไฟดูนะครับผมอ่าไฟมีนะครับ เห็นไหมครับแดง อ่าแดงอยู่มีนะครับเดี๋ยวถ้าหนูจะลองจี้ดูย้ายมาแถบย้ายฝั่งแล้วมันจะทำงานหรือไม่นะครับ อ่าได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้เขียนไว้ แอล เอ็น ครับเบรกเกอร์กันดูดนะครับแต่บางรุ่นน่าจะมีก็ได้แต่หนูอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับลองดูอีกทีนะครับ แน่ครับตัดนะครับผมอันนี้เรามาดูอีกแบบนะครับนี่เบรกเกอร์กันดูดนะครับมันจะมี แอล เอ็น นะครับ ไม่ใช่กันดูดนะครับโอเคโทษทีครับพูดผิดนะครับอันนี้การช็อตนะครับมันจะมี แอล เอ็น แต่ สำหรับตัวนี้ มันไม่มีบอกเขียนบอกนะครับเห็นไหมครับมันจะเห็นมีลายอย่างเดียวภาษาอังกฤษครับ เห็นไหมครับลายอย่างเดียว แต่ผมลองสับข้างให้ดูแล้ว มันทำงานนะครับมาลองเบรกเกอร์เขาเรียกว่าการช็อตให้ดูครับถ้าช็อตคนมันจะตัดไหมจะเปรียบเทียบว่าต้นกล้วยตัวนี้เอาง่ายๆต้นกล้วยตัวนี้เป็นคนนะครับอันนี้ของมันก็กระแสสิบแอมป์นะครับ อ่าผมลืมอ่าสิบแอมป์นะครับแต่เจ้าการดูดตัวนี้ผมลืมบอกไปนะครับส่วนมากจะสามสิบแอมป์นะครับ การดูดนะครับมันจะอยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมเราใช้ในบ้านแต่ละจุดที่เราจะใช้ก็มันก็การช็อตไฟดับในบ้านได้เหมือนกันนะครับงานซ่อมเราต่อแยกต่างหากอันนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับแต่อันไหนที่กระแสที่ลงมาเยอะๆมันจะตัดบ่อยนะครับไม่ได้ครับเราต้องใช้เบรกเกอร์ธรรมดาก็ได้นะครับผมแต่กันดูดอีกต่างหากนะครับอันนี้การช็อตนะครับการช็อตนี่ดูดไม่ตัดนะครับผมมันจะตัดก็ต่อเมื่อลายนิวตันชนกันแค่นั้นนะครับอย่างเดียวเท่านั้นที่มันจะตัดนะครับลายนิวตันชนกันนะครับอ่าลองเส้นเดียวก่อนก็ได้เดี๋ยวท่านหนูจะลองดูว่าเอาไปจิ้มกล้วยนี่แล้ว มันจะตัดไหมนะครับความแตกต่างมันนะครับเอาหลอดไฟที่จิ้มดูครับว่าสองร้อยยี่สิบมาหรือเปล่าครับโอเคครับมานะครับสองร้อยยี่สิบมา ครับผมอันนี้เป็นเบรกเกอร์การช็อตนะครับถ้าหนูจะมาจิ้มตรงกล้วยนะครับ ดูดิครับมันจะตัดไหมครับ เนี่ยครับ การช็อต ไม่ตัดนะครับเส้นเดียวมันจะไม่ตัดครับสองเส้นจะตัดหรือเปล่าเดี๋ยวหนูทำให้ดูนะครับเห็นไหมครับไม่ตัดนะครับ หมักกลับไปนะครับนี่ดูครับ วัดไฟแล้วจะลงลงไปเลยครับมันจะลงไปในกาวนะครับลงไปในกล้วยมาแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ การช็อตจะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับอันนี้มิเตอร์ในบ้านหมุนนะครับผม เห็นไหมครับมันไม่ตัดนะครับง่ายๆนะครับควันออกนะครับผมอ่าโอเคครับสับไฟลงนะครับ หมับเข้าไปเลยครับเดี๋ยวช่างหนูจะเอาสองเส้นนะครับ เอาลายดิจิตอลใส่กันนะครับสมมุติว่าช็อตคนนะครับว่ามันจะตัดหรือเปล่าอย่าลืมครับอย่าประมาทและห้ามทำเลียนแบบนะครับต้องมีความรู้พอสมควรนะครับช่างหนูก็ พอจะมีความรู้บ้างก็มาทำให้ดูนะครับโอเคนะครับกลับข้างที่ใหญ่หน่อยนะครับสมมุติว่าเป็นคนนะครับเบรกเกอร์การช็อตตัวนี้มันจะช็อตถ้าตัดก็ต่อเมื่อบวกลบชนกันเท่านั้นนะครับผม แอล เอ็น ชนกันเท่านั้นนะครับเสียบทั้งสองแถบนะครับ โอเคยกเบรกเกอร์นี่ขึ้นนะครับว่ามันจะตัดหรือไม่ครับเมื่อสองเส้นลงกันทั้งกาวทั้งดินอย่างนี้โอเคนะครับยกนี่ครับ อับเห็นไหมครับเปรียบเทียบกับช็อตคนนะครับมันก็เหมือนหลอดไฟนะครับมันจะหมุนเวียนอยู่ในตัวคนนะครับเห็นไหมครับอันนี้มิเตอร์ในบ้านหมุนนะครับ คือถ้าเป็นคนก็ตายนะครับ อ่าง่ายๆนะครับมันลงดิน นะครับยังไงก็ไม่ตัดเห็นไหมครับควัน อันนี้ไฟที่ออกมาเห็นไหมครับ คือถ้าเปรียบคนก็ ไม่รอดนะครับอันนี้เป็นเบรกเกอร์การช็อตอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับมันจะไม่ตัดนะครับ ง่ายๆ ก็อันตรายนะครับ เห็นไหมครับ ขนาดสองเส้น ลายกระดิตอน มันยังไม่ตัดครับถ้าเป็นคนก็คิดสภาพดูก็คงจะไม่รอดนะครับผมโอเคนะครับโอเคก็สุกนะครับก็เบรกเกอร์ตัวนี้เขาเรียกว่าเบรกเกอร์กันช็อตถ้าใกล้กันก็จะก็จะยิ่งกว่านี้นะครับจะดูใกล้ๆก็ได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง มับ นะครับระหว่างลายดิจิตอลมันใกล้กันนะครับ ถ้าจับสองเส้นครับนึกถึงสภาพดูนะครับ เห็นไหมครับโอเคนะครับแค่นี้นะครับ อ่าครับอันตรายนะครับเดี๋ยวถ้าหนูจะทำให้ดูว่ามันจะทำงานยังไงที่ว่าการช็อตนั้นถ้าช็อตถึงจะตัดนะครับนี่ครับช่างหนูจะต่อไว้ในสวิตช์ อ่าช่างหนูทำแบบว่าแบบลายดิจิตอลชนกันนะครับดูที่มันจะตัดหรือเปล่าครับ ต่อเข้าไปนะครับหมับเข้าไปโอเคนะครับสวิตช์อยู่ฐานะปิดแล้วครับ เปิดลงเปิดอย่างนี้นะครับนี่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวช่างหนูจะยกเบรกเกอร์ขึ้นสองตัวนะครับ โอเคนะครับตัวนี้นะครับ ดูดิครับ ลายดิจิตอลชนกันมันจะเป็นยังไงครับดูที่เบรกเกอร์นะครับผมโอเคนะครับ อ่า อ่าเห็นไหมครับ ดูใหม่นะครับบวกลบชนกันมันถึงจะตัดนะครับถ้าเป็นช็อตกลก็แบบเปรียบเสมือนที่ท่านหนูลองต้องกล้วยดูเมื่อสักครู่นะครับ หนึ่งสองสาม เห็นไหมครับ มันจะแรงครับถ้าเราทำซ้ำๆเพราะว่ามันร้อนหลายๆครั้งไม่ดีนะครับอันตรายนะครับผมสายที่จะร้อนเลยทันทีนะครับเห็นไหมครับตัดทั้งคู่เพราะแอมป์ก็เท่ากันแต่ถ้าด้านบนเป็นยี่สิบแอมป์หรือสามสิบแอมป์มันก็จะตัดตัวเดียวนะครับเบรกเกอร์การช็อตนี้ มันจะช็อตกันเมื่อลายกับนิวตันชนกันแค่นั้นนะครับก็เข้าใจตามนี้ด้วยนะครับผมไอตัวนี้การดูดนะครับอันนี้สามสิบแอมป์เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับนี่ อ่าอันนี้โหลดอันนี้สิบห้าแอมป์ก็ได้เห็นไหมครับตุ่ม test อย่างนี้แสดงว่าเป็นเบรกเกอร์การดูดมีไฟแล้วกดนี่ทำไมไม่เด้งลงมาต้องเปลี่ยนนะครับอันตรายส่วนมากมันจะอยู่ในเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับมันก็ safety อย่างดีเหมือนกันครับช็อตคนตัดแน่นอนแต่อย่างนี้ถ้าช็อตคน ไม่ตัดนะครับแต่เบรกเกอร์ควบคุมในตู้คอน sumer ใหญ่มันจะมีการช็อตและตัดอยู่เหมือนกันครับมีตุ่ม test อยู่เหมือนกันนะครับอันนั้นอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ช่างหนูนำมาให้ดูว่าห้ามลอกทำลอกเลียนแบบนะครับว่าเบรกเกอร์การดูดกับช็อตมันเป็นยังไงนะครับผมก็ได้ไปซื้อมาจากตลาดก็คือติดเครื่องทำน้ำอุ่นเขาพักนี้ก็ไม่ค่อยลงคลิปก็คิดถึงกันนะครับผมหรือบางท่านแฟนคลับ เอฟ ซี เรียกร้องให้ทำให้ดูใหม่ยังไม่ทราบขั้นตอนก็หนูจะทำให้ดูครับสำหรับสำหรับคลิปอื่นๆของตู้เย็นนะครับอันนี้ก็ได้โอกาสไปซื้อมาก็มาทำให้ดูมันแตกต่างกันยังไงนะครับก็มีแค่นี้ครับผมทางหนูก็นำสิ่งดีๆมาบอกเล่าให้ดูกันว่าเบรกเกอร์กันดูดกันช็อตมันทำงานยังไงแตกต่างยังไงครับถ้าการช็อตนี่ยังไงช็อตคนยังไงมันก็ไม่ตัดนะครับผมถ้าการดูดถ้าดูดแป๊บกระแสมันเกินมันก็ตัดทีถ้าคนจับตัดแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ช่างหนูก็ขอจบเอาไว้เพียงแค่นี้นะครับผมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่างหนูนะครับผมมีอะไรดีช่างหนูจะนำมาเสนอพอเที่ยวที่มีความรู้นะครับผมโอเคนะครับ โชคดีครับ โอ้โหไม่เหลือ